สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะคะ กี้ลงเรือมาจากทางนี้ขึ้นมาจากท่าตรงนี้ ท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปินะคะ ตอนนี้กำลังจะไปหน้าห้างนะคะ จะเข้าทะลุ ทะลุ ห้างเดอะมอลล์บางกะปิไป ไปขึ้นรถ ปอหนึ่งสี่ห้า ขึ้นปอหนึ่งสี่ห้าหรือไม่ก็สายเก้าหกไป ไปขนส่งหมอชิต ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าห้างเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะคะ เข้าทางหลังห้างเพราะว่า ขึ้นเรือมา เข้ามาในห้างแล้ว
และดีๆเดี๋ยวส่งซองให้นะคะจะมี ข้าวหอมทองด้วยนี่นะคะฉลากจะเป็นสีเขียวฉลากทองแบบนี้นะคะสวยงาม เต็มเลย แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็วันนี้ลูกค้าที่สนใจกับข้าวหอมมะลิต้นราชการนะคะหอมหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์จะมีส่วนลดให้ลูกค้าจากสองร้อยสี่สิบห้าเหลือเพียงสองร้อยสิบเก้าบาทนะคะ
จะเดินไปหน้าห้าง เดินไปหน้าห้างแล้วก็ ทะลุแล้วก็ไปรอสายหนึ่งสี่ห้า เมื่อกี้ลงเรือมา ลงเรือมาจากท่าวัดศรีบุญเรือง นั่งมอเตอร์ไซค์มา นั่งมอเตอร์ไซค์มาจากบ้านยี่สิบห้าบาท แล้วก็ไปท่าเรือ ท่าเรือวัดศรีบุญเรือง ไปท่าเรือวัดศรีบุญเรือง แล้วก็นั่งเรือมาเดอะมอลล์บางกะปิ ตอนนี้กำลังจะเดินไปทะลุหน้าห้างเป็น ไปรอสายหนึ่งสี่ห้าแล้วก็เก้าหก ปอหนึ่งสี่ห้าหรือไม่ก็เก้าหก ไปเจอไป ขนส่งหมอชิด
สามารถใส่โฟมได้เลยที่ไม่มีโฟม อย่างรุ่นนี้เขาใช้ยาพาราเป็นโฟมนะคะ ทำให้ใส่สบายใส่ยาพาราแบบเจาะรูนะคะใส่สบายแล้วเปลืองได้หรือใส่ในกระเป๋ายัดกระเป๋าได้เลย ประหยัดพื้นที่ใช้สอยเวลาไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศคือม้วนบาง
สะพายเป้มา